เดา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  เดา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  สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับทาง YouTube Channel กินกับแก็ปนะครับซีรีส์ตกปลามาทำกินนะครับ หรือตกปลามาแดกนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็ยังคงอยู่ที่หมาย เรียบคลองเปรมเหมือนเดิมนะครับ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดนะครับ เรานะครับคง ไม่ไปทำคลิปที่ไหนไกลนะครับ เพราะว่ามีประกาศ บางพื้นที่นะครับ เกี่ยวกับล็อกดาวน์ เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายนะครับกับผลกระทบแต่ตัวเราเองนะฮะเพราะฉะนั้น ช่วงนี้ก็ขอทำคลิปนะครับ บริเวณ ใกล้ๆบ้านไปก่อนนะครับ เรามาตกนี้ก็หลายหลายคลิปเลยนะ มันไม่ตื่นเต้น วันนี้นะครับเราก็พ่วงลงเบ็ดนะครับฝั่งละ5 คัน แล้วก็ปลาตัวนี้ยังไม่กิน ผมจะท้าพี่โจ้ ถ้าปลา ใครตกได้ปลาก่อนนะครับได้ตีหัวคนเนี่ยใช้ถาดตีหัว รับคำท้าไหม
รับคำท้าครับรับคำท้า
รับคำท้านะครับพี่โจรับคำท้า ตอนนี้นะครับลง ฝั่งละ5 คัน ยังไม่ได้ปลาสักตัวนะครับ ถ้าปลาคนไหนได้ปลาก่อน
ถือยกคันแล้วก็ให้เห็นตัว
เห็นตัว
รับไปหนึ่งที
รับไปหนึ่งทีนะครับ เปิดสกอร์นะครับเอาแค่เปิดสกอร์ก่อนแล้วกันว่าคนไหนได้ก่อนคนนั้นได้ตีหัวอีกฝั่งหนึ่ง ครับ ถ้า ขึ้นมากินคู่ได้ตี2 ทีฮะเนี่ยใช้ถาดนี่แหละ
ก็สองครั้ง
โอเคนะรับคำท้า
โอเคครับรับคำท้าครับ
โอเคเดี๋ยวมารอผลงานนะครับว่าใครจะได้ตีหัวก่อนกัน
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
ตอนนี้รอรุ้นนะครับ ว่าใครจะได้ตีหัวใครก่อนตอนนี้ก็ผ่านมาครึ่งชั่วโมงแล้วครับเพื่อนๆก็ยังไม่มีนะครับท่าที ว่าจะกินนะครับ ตอนนี้เราก็รอรุ้นนะครับว่าใครจะได้ตีหัวใครก่อนกันนะครับ มีวี่แววไหม ยังนะครับ ตอนนี้ต่างคนต่างรอรุ้นนะครับ พี่โจเรียกแล้วครับ กูว่าโอ้โหกู
โดนก่อนครับโดนก่อน มาแล้วครับโดนแน่ ได้ตีหัว
โอ้โห
ได้ตีหัวแล้วครับ
หมดกัน
ได้ตีหัวแล้วครับ ไม้แรก ไม้แรกเป็น <laughs> เอาถาดมาแล้ว
ขอร้องขอร้องอย่าหัวเราะเยาะ
ถาดอยู่ไหนถาด
จัดไปนะครับในเมื่อเราแพ้ก็ต้องยอม
เอาถาดมาแล้ว ไปมีไซส์เลย
เอ้ยคนชนะนี่ทำอะไรก็ดูดีเนาะ
ตีอีก
โอ้โห ของเขาสองตัวแล้ว ของเรายังไม่มาสักตัวเลย แต่จริงๆนะพี่โจวันนี้ผมมั่นใจมากนะผมถึงท้า สรุปแล้วกูโดน ขอร้องขอร้องอย่าหัวเราะเยอะ
พร้อมยังครับ มาครับ มาครับ
ก็ตามกติกานะครับ แพ้ก็ต้องยอม แต่ฝั่งนี้ฝากไว้ก่อนนะข้างหน้ามายอม
เริ่มเลยยัง
ตีธรรมดาแบบมันไม่ได้นะมันก็ไม่น่าจำเอาตีแบบ อะไรนะเพลงเต่าเด้าเด้า
มาจะเพลงอะไรก็มาเร็วเดี๋ยวกิน
อ่ะเต่าเด้าเด้าเต่าเด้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 า เต่าเด้าเด้าเต่าเด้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 า เต่าเด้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 า ฝากไว้ก่อนนะพี่โจฝากไว้ก่อน ครั้งหน้าผมไม่ยอมผมต้องเอาคืน เป็นไงมีความสุขไหม
มีความสุขมากนะ
ตีหัวน้องมีความสุขไหม ครั้งหน้าผมจะเอาคืนให้ได้ เจ็บนี้อีกนาน เห็นขลมเลยเพื่อน ครับ น่าจะอยู่นะ อยู่เปล่าวะ อยู่อะไรวะ อยู่ไหมอยู่ไหม โอ้ยกว่าจะมา ดูครับเพื่อนๆกว่าจะมาโดนตีหัวไปแล้ว มาอีกแล้วครับ บทได้มาก็มาทีนะครับ
เอาไปล้างมือเดี๋ยว
กินไว้
ฮะ กินเหรอโอ้โห มีไซส์ครับมีไซส์
กระตุกทีเดียวครับแล้วก็เงียบไปเลยยังว่าอยู่
มีไซส์ 10 โล ไซส์10
ลุง กระตุก
10ไซส์20
จริงๆด้วยครับ เนี่ยครับได้ตัวอีกแล้ว วันนี้ปลา ก็กินนะครับแต่ว่า กินห่างนะพี่โจ้นะ
ครับไม่ค่อยจัด
กินไม่ค่อยจัด กินห่างมากเลย กว่าจะมาแต่ละตัวนะครับใช้เวลาเลยนะครับวันนี้ เหนื่อยใจครับวันนี้เหนื่อยใจ
ใจว่าเจ็บใจ
ฮะ
เหนื่อยใจไม่ว่าเจ็บใจ
อย่าตอกย้ำอย่าตอกย้ำแม่ ได้ตีหัวได้ตีหัว
ใจครับ
เจ็บหัวไม่ใช่อะไรนะครับแต่เจ็บใจมันมากกว่า <laughs> ไม่เป็นไรวันพระวันดีมีหนเดียวแก้แค้น10 ปียังไม่สาย ก็ได้ตัวอยู่นะครับ แต่ได้น้อยนะครับ เดี๋ยวรอปิดคลิปทีเดียวนะครับคอยมาโชว์ผลงานนะครับ ช่วงนี้ก็เหลือเวลาอีกประมาณ2 ชั่วโมง มาประมาณเที่ยงนะครับตอนนี้ก็บ่าย 3แล้ว หลุดครับหลุด
สุดครับ วันนี้นะครับเราก็ปิดคลิปไว้เท่านี้นะครับ มาตั้งแต่เที่ยงแล้ว ปลา กินห่างมากนะครับวันนี้5 ชั่วโมง ตั้งแต่เที่ยงยัน5 โมงแล้ว ผลงานครับ ได้เท่านี้เองนะครับวันนี้ ปลากินห่าง แถม โดน คนแก่รังแกด้วยครับ เอาถาดตีหัว แต่บอกตัวเลยครับผมไม่ยอมแพ้คลิปหน้าผมจะเอาคืนนะครับพี่โจ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ปิดคลิปนะบ๊ายบายครับ